อ่ะโอเค มาเริ่มลองกัน อันดับแรกเราต้องเอาคานขึ้น ต้องคลายเกลียวด้านซ้ายด้านขวาก่อน ให้ตัวล็อกมันอยู่ในแนวตั้ง โอเค เอาละ มันอยู่ในแนวตั้ง ก็ล็อกคืนไป แล้วก็กางตัว พานออก ก็ค่อยๆกางพอมันได้ระยะมันก็จะลงมาปึ๊บ เรียบร้อย โอเค กางตรงนี้ขึ้น ขึ้นมาพอให้ได้ระดับแล้วก็ล็อก มันจะมี ตัว safety เสียบลงแล้วก็เคลื่อน ถ้าไม่มี safety นี่มันไม่ยอมให้เปิดขึ้นไม่ยอมให้ทำงานเลย แล้วก็สั่งการด้วยรีโมท หรือจะสั่งการด้วยแอปบนมือถือก็ได้ แล้วก็เปิดสวิตช์ โอเค มันจะพร้อมทำงานแล้ว ก็ถ้าเราเริ่มสตาร์ท กดปุ่มสตาร์ทตรงกลางปุ่มใหญ่ตรงรีโมท ความเร็วเริ่มต้นจะเริ่มที่ประมาณ 2 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่ะ เดี๋ยวลองฟังเสียง ถ้าเพิ่มความเร็วก็กดปุ่มบวกไป แต่ถ้าใช้ แอปสั่งงานเนี่ย มันจะกำหนดความเร็วได้เลย จะกระโดดไปเป็น 5 เป็น 8 เป็น 10 ก็ได้ ความเร็วสูงสุดที่ทำได้ก็คือ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้ที่ 3 เดี๋ยวจะ ให้ลองฟังเสียงสายพานเฉยๆนะ อันนี้ที่ประมาณ 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 6 7 8 โอเค ลดลง หยุด ถัดมา จะเป็นเรื่องการปรับตั้งสายพาน นะครับ มันก็จะมีประแจ ตัวหกเหลี่ยมที่เขาให้มาตัวนี้ นะ ปกติถ้าปรับตั้งสายพานเนี่ย มันก็คือต้องอยู่ในโหมด standby ก่อน แล้วก็กดปุ่ม ตัวโหมด กับตัวปุ่มบวก เดี๋ยวนะ ค้างเอาไว้ 3 วิ แล้วมันก็จะขึ้น calibrate สายพานมันก็จะหมุน นะครับ แล้วก็ปรับตั้งสายพาน ตรงด้านหลังตัวเครื่อง นะครับ ใช้ประแจนี่ไขนี้ที่ทิศทาง คือถ้าสายพานเอียงด้านไหนก็ไขข้างนั้น ไขไปในทิศทางตามเข็มนาฬิกา 1/4 รอบ แล้วก็รอดูสายพานวิ่งสักพักหนึ่ง พอมันเข้าที่แล้วก็พอ ถ้ายังไม่ได้ก็ปรับเพิ่มทีละครั้งละ 1/4 รอบ ไม่ต้องปรับคืนนะครับ นะ เสร็จแล้วก็กดหยุด โอเค ก็ เดี๋ยวจะลองวิ่งแบบใส่รองเท้า จะลองใช้แอปสั่งการด้วย อันนี้ก็คือพอดีเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชัน global มันก็จะมีแอป KF Fit เนี่ย KS Fit ก็คือ Kingsmith Fit มันก็กำลัง connect เปิดใหม่ๆเลย เจอละ เดี๋ยวจะกด Start ลองดู Start มันก็วิ่งได้เลย นี่ 3 2 1 วิ่ง นี่ที่ 2 ถ้าจะปรับ เนี่ยถ้าจะปรับความเร็วมันก็จะมีให้ปรับ จะปรับบวกปรับลด หรือจะกระโดดจ้ำเลยก็ได้อันเนี้ยจ้ำไปเป็น3จ้ำไปเป็น5อันนี้เราก็ตั้งได้ ว่าจะปรับไปที่เท่าไหร่แต่ละขั้น นะ อันนี้3จะลองวิ่งที่ประมาณ5เราฟังเสียงดู8เลยละกันเคสปกติ นี้แบบหยุดละ ถ้าหลักๆเสียงก็จะดัง ถ้าเป็นรองเท้าจะดังกว่าวิ่งด้วย ถุงเท้า นะครับ แล้วก็จะมีอีกโหมดหนึ่ง จริงๆลักษณะมันเป็นลู่เดิน นะครับ มันจะเป็นลู่เดินถ้า ปรับให้มันเป็นแบบเดินเนี่ยโดยการพับแกนนี้ลงไปเนี่ย โหมดเดินเนี่ยมันจะมีระบบออโต้ นะครับ ก็แต่จะวิ่งได้ที่ความเร็วสูงสุดที่6 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะ จบเพียงแค่นี้